สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็ง จากบ่อน้ำมันนะครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบครับ ชุบแข็งครับ หัวตัดนะครับ อีโต้หัวตัด อีโต้หัวตัดนะครับ คมจะยาว 14 นิ้วนะครับ ยาว 14 นิ้ว ความกว้างจะ2 นิ้ว 1 หุนนะครับ ความกว้างครับ สันหนา 6 มิล สันหนา 7 มิลครับ ด้ามยาว 9 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามเราจะทำนี่นะฮะใส่ปลอกสแตนเลสให้หัวท้ายนะครับ ครับอันนี้ยาวครับ ทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็ง ครับชุบแข็งจากน้ำมันครับผม ครับผมประมาณนี้นะครับ ขายนะครับ ขายรีวิวขายนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ด้ามยาว 9 นิ้วครึ่งครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ เราใส่ ปลอกสแตนเลสให้หัวท้ายเลยนะครับ สันหนา 7 มิล กว้าง 2 นิ้ว 1 หุนครับ ท่านใดชอบยาวนะครับ โต้หัวตัดยาว มี มีฝักท่อ PVC แถมให้1อันครับ ท่านไม่ต้องกลัวบาดมือ พกพาง่ายครับ เดินทางไปไร่ไปสวนท่องเที่ยวเดินป่าครับ ทิ้งใส่รถไปได้เลยครับ ใช้สอยทางการเกษตรครับ ท่านใดสนใจ โทรมานะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ ลงราคาให้ครับทาง YouTube ครับ ก็จะลงเบอร์โทรให้ลงราคาให้ทางช่อง YouTube นะครับ สนใจก็โทรมาได้เลย มีบริการเก็บปลายทางครับ มีฝักท่อ PVC ให้ ครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางขอบคุณครับ